สวัสดีค่ะทุกคนสายป่านนะคะ หรือว่าป่านศรีนะคะ จากเพจ spsaypan ค่ะ วันนี้นะคะป่านก็จะมาเมาท์มอยนะคอลลาเจนคือมีหลายคนนะคะ หลังไมค์มาถามป่านเยอะมากนะคะ ว่าเฮ้ยพี่ป่านอยากลองคอลลาเจนที่เป็น pure คอลลาเจนนะคะยี่ห้อไหนดีซึ่งแบรนด์ที่ป่านจะมาพูดถึงกันวันนี้นะคะ เป็น pure คอลลาเจนนะคะ เหมือนกับที่หลายๆคนถามป่านเข้ามาเลย แบรนด์ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้นะคะ ก็คือนี้เลยจ้า aviance คอลลาเจนเมทริกนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาออก product มานานมากเลยอะ่ะคือเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะคะป่านก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ตัวนี้ซึ่งดีงามมากนะคะ เป็น pure คอลลาเจนบริสุทธิ์ก็คือเขาเนี่ยจะมีคอลลาเจนสองอย่างผสมกันอยู่ในนี้นะคะ ก็คือว่าเป็น hydrolyzed คอลลาเจนจากปลา ห้าพันสี่ร้อย มิลลิกรัม แล้วก็ hydrolyzed คอลลาเจน dipeptide หกร้อย มิลลิกรัม ตัวนี้นะคะไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะ ไม่เติมกลิ่นนะคะ ไม่คาวนะคะ ไม่ใส่ไขมัน ไม่เติมน้ำตาล คือแบบว่าเราเนี่ยสามารถเอาไปผสมอาหารอะไรก็ได้นะคะ คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกินกาแฟหรือว่ากินแบบเครื่องดื่มร้อนนะ ก็เทใส่เครื่องดื่มร้อนได้นะคะ โดยที่ไม่ทำลายคอลลาเจน ซึ่งเรานะคะสามารถใส่อาหารต่างๆนะคะ ที่เรากินในในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเปิดออกมาก็คือจะเป็นซองๆแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบห้า ซอง aviance คอลลาเจนเมทริกนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจะประกอบด้วย hydrolyzed คอลลาเจนเปปไทด์นะคะ แล้วก็ hydrolyzed คอลลาเจน dipeptide นะคะ แกะซองออกมานะคะ ก็คือจะเป็นผงคอลลาเจนบริสุทธิ์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปผสมอาหารหรือว่าเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ โดยที่เราจะทานวันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ aviance คอลลาเจนเมทริกนะคะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมไขมัน ไม่เติมน้ำตาล ไม่แต่งสีนะคะ ไม่เติมรสนะคะ ไร้กลิ่นคาวปลานะคะ ไม่ใส่สารกันเสียนะคะ แล้วก็ non จี เอ็ม โอ ด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะป่านก็ลองทานมาแล้วนะ คือแบบว่าเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ย คือแบบว่าลองทานแบบยาวๆเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวดีนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นขึ้น ซึ่งตัวนี้นะคะป่านก็มั่นใจนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือของ Unilever นะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าเขาต้องใส่ส่วนผสมนะคะ แล้วก็สารสกัดที่ดีที่สุดแน่นอน ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะได้รางวัลระดับโลกนะคะ เป็นรางวัลที่มอบให้ผู้ประกอบการนะคะ ที่มีประสิทธิภาพระดับ World Class สองพันเก้า จาก Frost and Sullivan นะคะ แล้วก็รางวัลผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเปปไทด์ระดับโลก สองพันสิบสาม นะคะ จาก Frost and Sullivan เช่นกันค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากทานคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ก็คือปันก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือแบบว่าทานง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ เราผสมอาหารอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ โดยทานแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ สิบห้า ซองนะคะ ก็คือเราทานได้ครึ่งเดือนเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากหาคอลลาเจนบริสุทธิ์ก็แนะนำเลยนะคะ ของอาวิยองนะคะ ดีงามจ้า ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกับป่านใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ป่านไปละค่ะ บ๊ายบาย